ในวันนี้นะคะเราก็กำลังจะ มา อัด เสียงเพลงของเราเพลงใหม่ของเรากันนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าชื่อเพลงชื่อว่าอะไร ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องของโปรดิวเซอร์แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ช่วยบอกฉันหน่อย เพื่อฉันจะได้มีความรักกับเขาบ้าง
อันนี้เห็นว่ามันอยู่ที่เลขศูนย์เลยก็คือเราร้องตรงที่สุดที่มันจะเป็นได้
อู้ตาย
แต่ไอ้พวกเนี้ย
เป็นไง
อ่า
แต่ลูกคอ stable มากเลย
ใช่
ดูจากกราฟ
อืม
โอเค
คำชมว่าเรา
โปรแกรมมันสามารถบอกได้ว่าเราร้องตรง
ตรงนะ
ตรงใหม่
หรืออะไรยังไง
ใครก็ได้ช่วยสอนฉันที อยากมีแฟนแล้วต้องตามหาที่ไหน โสดคนนี้ไม่ไหวฉันทนเหงาไม่ได้ คนมีความรักเขาหา แฟนจากตรงไหนช่วยบอกฉันหน่อย เพื่อฉันจะได้มีความรักกับเขาบ้าง
บ๊ายบาย
2,000 years later.
วันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาทำ MV ของเรากัน แล้วนี้ก็คือวัน vlog shot นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นรับบทเป็นใคร
ใช่เป็น เลิฟค่ะ
ขอบคุณที่มาช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาวเจย่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ห้องสมุดคณะนะคะ
เริ่มของห้องน้ำ
อ๋อได้สิคะ และนี่นะคะ AD สุดปังได้ร่วมงานกันสักทีนะคะ
หลังจากพลาดกันไปหลายรอบนะตอนนี้กำลังขับเรือ
ตอนนี้ กำลังคนกำลังเป็นกัปตันเรือขับเรือกันอยู่นะคะ เราไปหา DP กันดีกว่า DP ของเรา นี่คือ DP ของเรานะคะ
อันนี้คืออะไรจ๊ะเบื้องหลัง
ใช่ยกเบื้องหลังโกรตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องสมุด มีมุมที่สวยที่ต้องการหรือยัง
มีค่ะคือตรงนี้นั่นเอง
อุ๊ย
ต้องมีหน้ากูอยู่ในนั้นแน่นอน
นี่ตอนนี้เรากำลังจัดเฟรมให้มันดูสวยงามอยู่นะคะ
มีได้ไหม
สถานที่ที่สองแล้วค่ะ ก็คือที่ไหนคะมิน Sport Complex ใช่ปะใช่ มันคือสนามในโลก เราจะมาแทสสนามแบด กันค่ะ
หนาวมากค่ะ
หิมะตก
หนาวมากค่ะปักก้นเข้ารับสมุนไพร ไม่หมายถึงว่ามาจำค่าสถานที่เลย ไม่หมายถึง
โอ้
น้อยดี
อะไรคะ
โอ้ยหน้ากูแย่มาก
อันนี้นะคะ เราก็ย้ายกันมาที่3แล้วนะคะ ก็คือ ธรรมสถานนั่นเอง แต่ว่าเรา DP อยากได้ต้นไม้ที่ใหญ่
Action เฮ้ยทำไมวะ
ฉันต้องทำยังไง ต่างดาวพาที่ไหน ใครรู้ช่วยบอกฉันที ช่วยบอกฉันทีได้ไหมอ่ะ ผ่านไปใช้ชีวิตไปวันๆปะ
อันนี้ตอนรับหน้าใกล้เลยอะ รับตรงอะ
เหมือนเวลาผ่านไปใช้ชีวิตไปวัน
แล้วอันนี้เวลาผ่านไป เอาอันนี้ก่อนเหรอ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาช่วยบล็อกวันนี้ ขอบคุณนะคะ
น่ารักแน่นอน
เลือกเวอร์
อันนี้เทเลทับบี้พระอาทิตย์เทเลทับบี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟันคาเฟ่นะคะ เป็นวัน vlog shot วันที่2นะคะ ขอบคุณฟันคาเฟ่ด้วยนะคะ ที่ สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนสถานที่นี้ให้นะคะ ฉันตายได้นะ แต่ฉันยังไม่ตาย ซีนนี้อีกแล้วอะ มือมันไปซีน นี่แล้ว เสร็จเงาศิลปะ สิ่งนี้อร่อยมากทุกคน
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
แตกตั้งแต่เริ่มนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
7:48ยังไม่แต่อีก2 นาทีถ่าย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเลย นอกจาก อาร์ตจัดอย่างเดียว เป็นไงบ้างคะ
วันนี้มาเป็นผู้ช่วยกล้อง
<laughs> ต่อขาเวอร์ ขอบคุณนะ
ตีมือ F9 แล้วก็เอาแล้วคนหนึ่งเสยผ้าใต้ ข้างใต้
ไฟตัวจริง
อยากรู้จักความรักให้มันมากกว่านี้ ใครก็ได้ช่วยสอนฉันที อยากมีแฟนแล้วต้องตามหาที่ไหน โสดคนนี้ไม่ไหวฉันทนเหงาไม่ได้ คนมีความรักเขาหา แฟนจากตรงไหนช่วยบอกฉันหน่อย เพื่อฉันจะได้มีความรักกับเขาบ้าง เพื่อนเพื่อนก็ถาม
ชอบไหมคะ
อุ้ย สวัสดีค่ะเว้ยกูหน้าแย่ขอเซ็ตหน้ามา
สวัสดีค่ะ
17 นาทีนะ
เดินตาม
คันนี้เลยนะถ่ายเลยนะ
ไหนลองสิ ไหนลองก้มหน้า
และตอนนี้เราก็กำลังมูฟไปสถานที่สุดท้ายของคิวหนึ่งนะคะ ก็คือ สถานธรรมสถานนะคะ หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นเอง เดี๋ยวไปดูนะคะว่าซีนตรงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูกันก่อนนะคะ ขอบคุณฝันคาเฟ่นะคะ ที่ support ที่ทำกินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะคะเป็นไงต่อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นคิวที่ 2 ของ MV แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฝันคาเฟ่ผู้อุปการะคุณราน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศของวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
พี่สาวผู้ทรงงานหนัก เป็นทั้งกำกับและเป็นทั้ง
พี่ นี่เปิดแล้วแอร์
And action.
เพื่อนเพื่อนก็ถามว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างความรักเขามาหาบ้างไหม ก็ไม่เจอสักที
ว่าง
อยากรู้
กล้องได้ไหม
ขอตอนวางอีกรอบเอ็นเซเล
ฉันจะได้มีความรักกับเขาบ้าง
ไงเมื่อกี้
คิวทะลุ
จริงยองกุกุ พี่มินเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
สวยเก่งฉลาดมีความสามารถค่ะ เทคเดียวผ่าน
จริง
นี่คือการถ่าย vlog ของพวกเรา
ค่ะ นี่คือผู้กำกับที่ชอบลากเรามาแกงนะคะ
ใช่บอกหยกว่างไหม แล้วก็จะส่งอีโมจิแบบจะร้องไห้มา แล้วก็หยกว่างไหม
พี่รบกวนหน่อยได้ไหม
หยกแล้วหยกไม่อยากมาเจอพี่เหรอ
โอ้ พี่มีน้องดี